ดีดีใจมากที่ซึ่งปกติแล้วว่าพวกเราจะไม่ได้มีดูกลางเรื่อง
อือหือ
ครั้งนี้ได้ดูกลางเรื่องก็ทำให้รู้สึกอบอุ่น แล้วก็เป็น อี พี ที่แบบมันแบบจุดพีคจริงๆ
เออ
ของอสงไขยเพราะนั้นสมควรแล้วครับที่ได้มาดู
อืม
อี พี หกพร้อมกับทุกคน
อืมดีใจอะที่ที่มันเป็น อี พี ที่สำคัญแล้ว
อืม
เราได้มาดูในโรงภาพยนตร์ที่จอใหญ่แล้วมันมันเต็มตากับเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อี พี ที่หกเนี่ยมันมันมันเป็นอีกหนึ่งจุดพีคจริงๆสำหรับเรื่องราวสงไขยนี้ก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่แบบมาหาเรากันเยอะครับ
อืม เอาเพลงล่ะกับลูกน้ำ
ครับก็ดีใจเสมอครับทุกครั้งที่ได้ดูซีรีส์กับแฟนคลับครับดูคนเดียวมันไม่สนุกครับต้องมาดูกันเยอะๆมันมี
เออ
จริง
แบบว่าบางซีนที่มันแบบว่าวิวว่าอะไรกันจะได้แบบว่าช่วยกันส่งพลังครับเวลาเราแบบว่าเห็น reaction ที่เขาแบบสนุกไปกับผลงานของเราเนี่ยเราก็ดีใจ
คุณอยากหาเพื่อนกรีดหรือเปล่า
ด้วยครับ
เออ
บางทีกรี๊ดคนเดียวมันก็เหงาไงครับต้องหาเพื่อนกรี๊ดด้วยครับ
อ่าลูกน้ำมาค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่พี่เฮงพูดเลยค่ะว่าดีใจทุกครั้งที่เอ่อได้มาร่วมดูอะไรเงี้ยร่วมลุ้นไปกับแบบพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
อือหือ
อืม
อะไรอย่าง อี พี ก่อนหน้าก็เกิดเรื่องราวค่อนข้างที่จะใหญ่
นี่เลยสองคนนี้เลยสองคนนี้เขามีความหึงหวงแรงอันนี้หึงหวงแรงอันนี้ก็รักเจ้านาย
เออ เออ เออ
แน่นอนซึ่งต้นเหตุ
เออ
เออ
มาจากใครคุณ
ความสวยของเรา
เป็นเรื่องไง
ผมทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณกิติเขาอาจารย์กิติเขา
ใช่ อาจารย์กิติเขามา
เขามาเอง
เออใช
ทำร้ายเขามาทำ
่
เขามากับพี่คุณล่ะค่ะ
ร้าย
อ๋อ
อ่าเออ
เออ สรุปก็คือ
ก็ไม่ เขามากับ
เออ
ฤดี
ไม่เพราะว่าเราก็ไม่ผิดเพราะว่าเราก็ไม่รู้
พี่คุณล่ะค่ะ เออ
อ่า
ว่าคุณใหญ่เขาชอบเพื่อนเราอะไรอย่างนี้แล้วแบบ
เออ
เออ
ถ้าแล้วคือเพื่อนเราก็สวยน่ารักนิสัยดีถ้าพี่ชายเราจะจีบจะอะไรเราก็อ้าวสนับสนุนอยู่แล้วเพราะว่าพี่ชายเราก็ถือว่าไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ
เออ เอ
ด้วย
อคุณใหญ่ว่าไงคะ
อืม
ครับเขารักของเขามาตั้งนานแล้วครับ
เออ
แค่คุณชายเขามาที่หลังแต่เขาอยากแซงคิวก็ต้องต่อคิวหน่อยครับ
อ่ะต้องต่อคิว
เฮ้ยต่อคิวด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ต่อเหรออันนี้มัน reset จักรวาลใหม่แล้วมันต้องอ้าวมันใครดีใครได้
เซตซีโร่เหรอ
งั้น เราว่าเราทำร้ายผิดคนละ
set zero สิ
เออ
เออ
เราไปทำร้ายฤดีแทน
ใช่
เราไปหลอกแทนเลย
เจนี่ต้องโดนหน่อยเหรอ
เออเจนี่เจนี่ต้องโดน
เออ
อ้าวแน่ใจนะคะ
หน่อยนะแสนแสนจัดการแสนจัดการ
ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาไปฟ้องพี่สาวเขานะ
อุ้ยพี่สาวเขาปากแดงด้วยผมกลัวผมกลัว
เออ จริง
เออ
ถ้าพี่สาวเข้ามาตัวใครตัวมันนะขอรับ
เออ
โอ้
จริง
เออ
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
เดี๋ยวนี้ไปฟ้องเลยนะ
เออ
เขาเดินเข้ามาทีฉันเห็นคุณขนลุกเลยนะ
โสพีน่ากลัวมาก
ใช่ไหมล่ะไดอะล็อกเขาอ่ะนี่นะหรือเรือนขาวของเจ้าหมื่นเสมอใจ
จริง
อืม
ราชเนี่ย
เออ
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 แกโกหกฉันอีกแล้วนะแก้วตา
นี่
เออ
เอ
นี่
เราไม่เป็นแก้วตาแล้วเหรอ
๊ มีมปะมีมปะ
เออ
มาก
น่ากลัวจริง
เออโสพีมีมมากแต่ว่าถ้าคุณสองคนทำร้ายฤดีเนี่ยบอกเลย
น่ากลัวจริง
อืม
ว่าทำไม่ได้
ทำไม
ชีมีบาเรียของชี
เฮ้ย
บาเลียเหรอ
ผม
เฮ้ย
ผม
นางเอาผมรับปุ๊บ
ใช่
เออ
กันทุกสิ่งอย่างเลย ผมชีหนา
เด้งกลับเหรอ
ที่สมมติแก
ผมชี
อะไรเข้ามาเด้ง
สมมติแกสองคนจะฟาดปุ๊บฉันหันหัว
ปึ๊กปั๊บ
เด้ง
เข้าหน้า
อ่า
เข้า
ตัวเอง
เออยกกำลังสอง
เออเข้าหน้า
อืม
เออ
ผมชีใหญ่ไง
ถอนกลับเลย
ถูก
อ่ะแล้ว อี พี ที่จะได้ดูคือ อี พี ที่หกถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ใน อี พี นี้ spoil ได้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น
อืมก็
spoil ตามตัวอย่างตอนถัดไปดีไหม
เออใช่
เออ
ใช่
เออเออ
ดีดีดี
เออ
เออ
ใช่
แฟนๆก็บอกอย่างนี้ไม่ต้อง spoil ก็ได้ดูไปดูเอง
อีกไม่กี่นาที
เอ
เริ่มแล้ว
อ
นี่แหละมันก็เป็นเหตุการณ์สำคัญเลยที่
spoil นิดนึง
มันมันมันเกิดเหตุการณ์ที่มันมีชายแปลกหน้าที่ดูมีอาคมเนาะในในตัวอย่างตอนถัดไปเนี่ย
อืม อืม
มีการใช้อาคมปึ้งปั้งอะไรเข้ามาในกลางลานเรือนขาวอ่ะ
ใช่ ในเรือนขาว ถูก
เออ
นั่นแหละ
ใช่
เออทำไม
เออ
ก็
เออ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ใครเป็นคนพามาเหมือนกัน
เออ
ก็เขาจะมาทำอะไรก็ต้องรอดูครับว่ามันก็เป็นซีนที่ต้องพวกเราต้องปกป้องเรือนขาว
อยู่แล้วเรือน
เออ
ใช่
ขาวของเจ้าหมื่นเสมอใจราชอ่ะ
กับน้องแก้วตา
เออ
ใช่
เออคุณก็จงรักภักดีเกิน
ใช่ ใช่
แน่นอนครับแน่นอนครับเขาเลี้ยงผมมาถึงเขาจะแบ่งชุดผมใส่น้อยก็เถอะแต่ว่าไม่เป็นไร
เออใช่ไหม
เฮ้ยล่าสุด อี พี ห้าเปลี่ยนชุดแล้วนะ
นี่
เออได้เปลี่ยนชุดแล้ว
เห็นไหมคุณได้เปลี่ยนชุดแล้วนะ
เปลี่ยนชุดนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ขอบคุณมากครับในที่สุดบุญที่กูทำก็มาถึงสักที
เออจริง
เออ
การเปลี่ยนชุดมันใช้แต้มบุญเยอะเหรอ
ใช้เยอะครับก็ดูเขาสิครับเปลี่ยนเยอะตัวลางเลยเนี่ยใช้บุญเยอะ
เออใช่ป่ะเราเราค่อนข้างมีพลังกว่า
ไม่
อี พีเดียวเปลี่ยนไปแปดชุดเปลี่ยนบนเปลี่ยนล่างเปลี่ยนอะไรมีเสื้อกงเสื้อ
นายเรานะ
เราสายเติม
กั๊ก
เออ
เกมไง
นี่ให้เลยอ่ะ
เออ
เราสายเติมเกมเติมอุปกรณ์ไง
นี่ให้เลยอ่ะ
เออ
อ่า
ลูกรัก จีเอ็ม มาก
รู้รักจี
ใช่ไหม
เบิกของ
เบิร์ของ
เออ ความต้องแน่นไว้ก่อนนี้เออพลังค่อยว่ากัน
แน่นไว้ก่อนแน่นไว้ก่อนเขาได้ ว่ากันแน่
พลังไม่มีไง
พลังอะไรมาอยู่ที่นี่แทน
เน้นเติมของ
เออ เราเราก็เป็นสาย
ใช่
support เลย
support support
เออเสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
ไม่
อีกนิดจะ
ถูก
ต้องครับ
ได้ดู อี พี หกละ
อ่ะ
เออ
สำหรับแฟนคลับอะต้องเตรียมอะไรสำหรับ อี พี หก แต่ละคนเลือกมาหนึ่ง item อะไรที่เขาจะต้องเตรียม
เป็น item เลยเนาะ
เตรียมเข้าไปดูข้างใน
ผมนี่ ผมนี่ก่อนเลยแล้วกันผมว่ายาดมสำคัญครับ
ที่จะถึงเนี่ย
อ่า
อ่าทำไมถึงต้องเป็นยาดม
ยาดมสำคัญมันจะมีมันคือสังเกตเนี่ยตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงห้ามันยังจะพอมีฉาก comedy กันอยู่บ้างใช่ไหม
เออ
อืม
สักพักหนึ่ง อี พี ห้าท้ายๆเนี่ยแสนกับศิลป์เริ่มไม่ตลกแล้ว
เออ
แถมตัวอย่างตอนต่อไปมีคนมาบุกเรือนขาวอีกเรื่องราวมันจะเข้มข้นครับ
เออ
ต้องมียาดมพกไว้
อ่
อ่า
ไม่พอนะไอ้เข้มข้นตรงนั้นไม่พอมีไปเข้มข้นกันสองคนอีกอะไรเงี้ยยาดมนั้นสำคัญครับ
า
อืม
อ่ะดู item ต่อไปดู
พกไว้ครับ
พี่นาม
item ต่อไป
เออ item ต่อไปค่ะ
หนูว่าเอาเป็นเอ่อน้ำเปล่าละกัน
เออ
สำหรับการที่จะจะต้องกรีดจะต้องหูจะต้องหาอะไรเงี้ยเพราะว่า อี พี เนี้ยมันเข้มข้นมากก็
เออ
เดี๋ยวเสียงมันจะแบบคอมจะแห้งเนาะเดี๋ยวเสียงมันจะแหบก็เตรียมน้ำเปล่าเข้าไปดีกว่า
ฝาก
ถูก ของเบบอะบอกเลยว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิต
คือ
เกิดขึ้นโทรศัพท์ของเราฮัลโหลโรงพยาบาลเปาโลหรือเปล่าครับ admit หนึ่งห้อง
แถวนี้แถวนี้
แถวนี้ด่วนเลยหนึ่งเตียงขอหนึ่งเตียงหน่อยหัวใจจะวายไม่ไหวแล้ว
แถวเอด้วย
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเลยเหรอ
เผื่อเพื่อนๆทั้งโลกด้วย
ใจมันจะกำเริบกันเลย
เผื่อเพื่อนๆทั้งโลกด้วย
ไม่ไหวแล้วครับอ่าฮัลโหลโรงพยาบาลเนี่ย
เออ
โรงพยาบาลนะครับ
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์
เป็นไปได้
หรือว่าโทรศัพท์เพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนี้เรามาจัด อี พี หกในโรงเพราะฉะนั้นเราอยากฝากทุกคนให้ช่วยกันดันแฮชแท็กด้วยเออ
เออจะได้จะไปช่วยกันปั่นนะ
ปูไปเรื่อยดึงเข้าแฮชแท็ก
เลิศเลยล่ะ
ของผมเหรอ
ปูตั้งยาว
ของผมนี่เลยทุกคนไปเซ็ต ซื้อเซ็ตเครื่องสำอางใหม่เลยครับ
เฮ้ย
เพราะ
เพราะว่าคุณจะต้อง
หรอ
หุย
เละแน่นอนผมบอกเลย
แพนด้าเลยเหรอ
แต่ถ้าใครใช้แบบกันน้ำแบบไอ้นี่ก็
เหรอ
waterproof ก็โชคดีไป
เออ
อ๋อโอเคงั้นปล่อยผ่านไปเลยครับ
มีเปล่าเออ เอา
ดูเอง
เอา
<laughs> ไม่มี
แสดงว่าแบบนี้มันต้องมีเสีย
ไม่มีเลย
มันต้องมี
น้ำตาใช่ไหม
คือซีนซีนอี
อืม
พี ที่ห้าทิ้งท้ายด้วยน้องแก้วตามาเห็นภาพผมที่เสียชีวิตแล้วเป็น
เออ
อืมอืมอืม
รูปก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมีอะไรต่อแล้วก็เป็นซีนที่ทุกคนจะได้เห็นว่าน้องแก้วตาวิ่งออกไปอะไรเงี้ยก็รอดูเรื่องราวครับว่ามันจะต้อง
เกิดอะไรขึ้น
เออ
waterproof อาจจะไม่อยู่ก็ได้
เฮ้ย
หรอ
ใช่ waterproof เพราะเพราะพวกเราดูก็สงสารสองคนนี้มากเนาะ
โอ้ ย เนาะ
สงสารแบบโอ้โห
อ่า
อืม
สงสารมาก
อ่ะเรานอกจากได้ชมกับแฟนๆแล้วแล้วมีอะไรพิเศษให้แฟนๆได้แบบดูอีกไหม
อืม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้เหรอ
มีโชว์มีโชว์อะไรไหม
อืมโชว์
วันนี้หรอ
วันนี้เหรอครับวันนี้ไม่น่าจะมีครับผม
วันนี้มาเน้นเน้นเน้นให้ได้
เฮ้ย
ใช่
ดูกันเลย
เราเน้นดูอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เพราะว่าประเด็นคือเวลาโชว์ใช่ไหมเราจะไม่ได้ดูกับทุกคนเลย
อ่า
ประมาณครึ่งครึ่งเรื่องเราจะต้องออกไปก่อน
ออกไปเตรียมโชว์
เออ
เลยแบบแล้วครึ่งเรื่องของตอน อี พี เนี้ยมันกำลังเข้มข้นด้วย
เข้มข้น
อืม
เรียกว่าพวกคุณก็เลยไม่โชว์เลยเพราะพวกคุณอยาก
ใช่
ใช่
ดู
ประมาณว่าอยากดูกับแฟนคลับจนจบ
ก็ถูก ก็ถูก
ขอสักครั้งนะแฟนคลับนะ
เออ
เออ
ขอดูกับทุกคนจนจบ
อ่า ขอด้วยได้ดู
ใช่
นะ
ด้วยได้ไหมครับ
ขอดูพร้อมกับทุกคนนะ
แต่เราไม่
ขอหนูดูด้วย
เพราะว่าตั้งแต่ลางสังหรณ์มาถึงตอนนี้คือพวกเรามีโชว์แล้วพวกเราไม่ได้ดูกับทุกคนเลยนะครั้งนี้ขอนะครับ
นะ แต่จะบอกว่า อี พี หกอ่ะมันจุใจทุกคนแน่นอน
ใช
เออ่
เป็น signature ของเรื่องนี้ได้เลย
อืม
เพราะว่างาน ซี จี ใดๆนะทุกคนจะได้เห็นในความแบบ
คุ้มคุ้มคุ้มแน่นอน
อลังการอาจจะมีได้เห็นบ้างในในพลังบารมีของคุณใหญ่พี่แสน
อืม
แล้วก็บาเรียอะไรต่างๆของบ้านนะแต่ว่า อี พี หกเนี่ยจะได้เห็นแบบว่าโอ้โห เยอะเลยมาก
ใช่
เออ
ขึ้นเยอะเลยนี่แหละเรียกว่าเป็นจุดขายของ อี พี หกนี้เลย
สุดท้ายแล้วฝากเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวฝากเลย
ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่งานฤารักจักนิรันดร์นะครับอี
อืม
พี หก ดูพร้อมกันกับแฟนคลับทุกคนนะครับ ยังไงวันนี้ฝากช่วยกันเทรนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอสงไขยของพวกเราด้วยครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ห้า แล้ว ก็เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลย
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ วันเวลายังไง
วันเวลานะครับสามารถรับชมได้ทาง Workpoint นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่จุใจแบบ
ครับ อืม
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องต้องไปดู uncut นะครับที่ ไอ ซี อี เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ อินเสิร์ต